สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ aji กันอีกเช่นเคยค่ะ แล้วก็อยู่กับ aji อยากรีวิวกับสรรสร้างเพื่อสังคมไทยนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้ค่ะจะมาแนะนำโพเพโทค่ะ แต่เป็นในรุ่นรองเท้าผ้าใบค่ะ มีให้เลือก 2 แบบค่ะ แบบหุ้มส้นรัดส้นแบบนี้กับแบบสวมเต็มใบแบบนี้ค่ะ นี่ก็จะมี 2 แบบให้เลือกนะ มีแบบว่าหนาๆค่ะ พื้นส้นหนาๆแบบนี้ แล้วก็บริเวณด้านข้างที่เป็นแฟชั่นแบบนี้ค่ะ ก็ชื่นชอบแบบไหนสามารถเลือกรับชมได้เลย หน้าตาเขามีเหมือนกันเลย หน้าตามีให้มาเหมือนกัน แล้วก็ในแต่ละรุ่นหรือว่าใครที่ตัดสินใจไม่ได้ แนะนำว่าให้ซื้อทั้ง2รุ่นกลับบ้านได้เลยค่ะ ถ้าเป็นในรุ่นนี้รองเท้าที่เป็นรัดส้นค่ะ ตัวนี้ก็จะมี3สี มีสีโอรสแบบนี้ค่ะ สีโอรส สีดำค่ะ มีสีดำ แล้วก็มีสีเทาแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเชือกนะ ทั้ง3สีเป็นเชือกหมดเลย ใส่ง่ายใส่สบายแล้วก็นี่ค่ะ ผิวกันลื่นด้านล่างค่ะ รองเท้าไม่หนักมากนะสำหรับน้องๆค่ะสำหรับน้องๆไม่หนักมาก สามารถใส่ได้เลย ถ้าเป็นไซส์ 32 ค่ะ ดูจากไซส์เท้าของน้องแล้วก็จะสักประมาณน้องประถมนะน้องอนุบาลก็ใส่ได้นะ ขึ้นอยู่กับตัวของน้องกับขนาดของตัวน้องนั่นเองค่ะ ขนาดเท้าด้วย แล้วก็ถ้าเป็นรองเท้าผ้าใบแฟชั่นแบบนี้ค่ะ มีให้เลือก3สี สีเขียวตารางขาวแบบนี้ค่ะ เป็นลายตัดนะ แล้วก็สีดำค่ะ สีโอรสเนาะมันจะออกเป็นสีโอรสใช่ไหม นี่ค่ะ แบบนี้เลย ใส่ได้ทั้งน้องผู้ชายและน้องผู้หญิงค่ะ ใส่คู่กันไปได้เลย สามารถใส่คู่กันไปได้เลย นี่ค่ะกับโพเพโทแบบนี้ และที่สำคัญค่ะโพเพโทของเราค่ะ สามารถจัดจำหน่ายได้เป็นลิขสิทธิ์หนึ่งเดียวจากทางสรรสร้างนั่นเองค่ะ ใครที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ในลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือว่าทักมาที่เพจของเราได้เลยค่ะ ยังไงฝากสนับสนุนเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับสรรสร้างกันด้วยนะคะ ทีมงานจะได้หาสิ่งของใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปกันไปเรื่อยๆค่ะ ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้กับรองเท้ารุ่นนี้กันด้วยนะคะ มีให้เลือก 2 รุ่นเลยค่ะ แนะนำว่า capture หน้าจอแล้วส่งไปหาแอดมินกันได้เลยนะคะ วันนี้ค่ะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ